สบายดีทุกคน สบายดีเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อเนาะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเนาะ มื้อนี้ก็ อ่า บ่มีหยังหลายดอกเนาะ เพราะว่าวันหยุดนะ ก็เลยแบบ อยากมา อยากมาเว้ามาคุยเล่นซื่อๆเนาะ เพราะว่า สาวสีก็ บ่ได้ออกไปทางใดเนาะ เพราะว่า อ่า ว่าอยากออกไปอยู่ แต่ว่ารู้สึก เอ่อ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เฮ็ดคือว่าพายุสิเข้านี่แหละ ตอน ตอนแรกก็ว่าสิออกไปอันนั้นเนาะ ออกไป ย่างเล่นแถว ใกล้ๆนี่เนาะ แบบใน ในสวนหรือว่าในหยัง เบิ่ง เบิ่งสภาพ ฝนเนาะ เบิ่งสภาพแล้วก็ ฝนครึ้มมาแรงอีหลีเนาะ มื้อนี้ก็ มีหลายคนเพิ่นถามเนาะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการทำงานเนาะ เกี่ยวกับการทำงานของสาวสีอยู่ อ่า ฝั่งไทยเนาะ บางคน บางคนเพิ่นก็สิถามมาเนาะ ถามว่าเกี่ยวกับการทำงานของสาวสี ที่สาวสีเฮ็ดงานอยู่ก็คือ งานร้านอาหารเนาะ งานร้านอาหาร แต่ว่า สาวสีเองก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะ ตอน เริ่มแรกก็คือตอนสมัครเข้ามาตอนแรกแรกก็ เราก็เป็นพนักงานเสิร์ฟธรรมดานี่แหละเนาะ พนัก พนักงานเสิร์ฟธรรมดานี่แหละ แต่ว่า ต่อมาก็เราก็เฮ็ดงานอยู่หลายปีเดะเนาะ บางคนเพิ่นก็สิถามว่า อ่า เพิ่นเห็นสาวสี อ่า อยู่ในแคชเชียร์เนาะ เฮ็ดงานอยู่ในแคชเชียร์แล้วก็เฮ็ดงานเอกสารหลายอย่างเนาะ อืม บางคนเพิ่นก็สิถามมาว่า อ่า ว่าสาวสีนี่ อ่า เรียนจบอิหยังมาเนาะ เรียนจบอิหยังมา เพิ่นคือให้ เพิ่นคือให้จับเงินเนาะ จับเงินอยู่ในเคาน์เตอร์อิหยังนั้นเนาะ คือว่าให้จับเงิน คือว่าเฮ็ดงานเอกสารอิหยังได้เนาะ ก็คือสาวสีก็ บอกได้เลยว่าสาวสีก็บ่ได้จบอิหยังมาแล้วก็บ่ได้เก่งเนาะ เรื่อง บ่ได้จบสูงอิหยังมาปานใดดอก แต่ว่าเราเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อเนาะ เราก็แบบคุ้นเคยกับงานแหน่หั้นนะ มันก็เลยแบบว่าเราก็เรียนรู้ไปนำ มัน มันก็เลย อั่น อันนี้แหละเนาะ ก็อยากบอกว่าก็บ่ได้จบอิหยังมาเนาะ มีหลายคนถามว่าจบอิหยังมาวะ เพิ่นคือว่า คือว่าให้จับเงินเนาะ <laughs> จับเงินแบบเช็กบิล อั่น เงินทอนอิหยังเนาะทุกคนเนาะ สาวสีก็บ่ได้จบอิหยังมาดอกเนาะ ก็เราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เรียนรู้อิหยังไปแล้วมันก็เป็นเองเนาะทุกคนเนาะ งานก็เนาะ ก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็จะเข้าสี่ สี่ปีห้าปีแล้วเนาะ มาก็เนาะ เพราะว่าก่อน ก่อนที่สาวสีจะมาอยู่ในนี่ก็ อ่า มาสองปีสามปีเมือ เมือบ้านเนาะ เมือบ้านแล้วกลับลงมา เพราะว่าก่อนก่อนนั้นก็บ่ได้เฮ็ดงานเป็น เป็นหลักเป็นแหล่งอิหยังดอกเนาะ เมื่อก่อนน่ะบ่ได้เฮ็ดงานเป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะว่า อั่น ไปลงมาก็ไปอยู่นำเอื้อยเนาะ ไป ไป ไปเบิ่งหลานเนาะ ไปอยู่นำเอื้อยแบบไปเลี้ยงหลานอิหยังเนี่ยให้เอื้อยเนาะ ก็มีแต่แบบไปอยู่นำเพิ่นน่ะก็พาไปหลิ้นไปเที่ยวเนาะ บ่ได้แบบว่าเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้ บ่ได้เก็บเงินเก็บคำหยังดอกเนาะ ตอน ตอน ตอนนั้นก็มีแต่ลงมาซื่อแล้วก็มีแต่ไป ไปหลิ้นเนาะ ไปหาอันนั้นน่ะ มันก็เลยแบบ เออ คิด คิดใหม่เนาะ คิดใหม่ว่า ลงมาอยู่มันก็เงินคำอิหยังมันก็บ่ค่อยมีเก็บเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็เลยคิดใหม่เนาะ ก็เลย เออ ไปหา ไปหาเวียกเฮ็ดเนาะ ไปหาเวียกเฮ็ดก็เลยถาม ถามหมู่คู่เนาะว่ามีเวียกอิหยังเฮ็ดบ่ประมาณนี้หั้นนะ ก็เลยได้มาเฮ็ดงานอยู่ในนี้แหละเนาะ เราก็เลยได้มาเฮ็ดงานอยู่ในนี้เนาะ เฮ็ดก็โดนเติบแล้วเนาะ ก็สี่ สี่ปีห้าปีได้แล้วเนาะ มานี่ก็ แต่ว่าเราก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เมือเยี่ยมยามบ้าน เยี่ยมยามบ้านครั้งเทื่อเดียว เยี่ยมยามบ้านเทื่อเดียว แล้วก็โควิดนั่นก็สาวสีก็บ่ได้กลับเมือยามบ้านเลยเนาะ มีแต่หาเงินหาคำ ชั้นสามเนาะบ่อนที่บ่อนพักเนาะบ่อนที่สาวสีเฮ็ดงานอยู่ก็ประมาณนี้แหละเนาะบ่อนพัก ว่าสิออกไปข้างนอกเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบ่รู้ว่าทุกคนเห็นบ่เนาะเพราะว่ามันครึ้มฝนเนาะแบบตอนนี้อะอบอ้าวแรงเดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะนี่เนาะเฮ็ดคือว่าพายุสิเข้าฝนสิตกแรงไงเนาะก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอกว่าสิออกไปย่างเล่นเนาะตัวจริงนี่ครึ้มแรงเนาะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะบ่แบตก็สิเบิดแล้วเนาะว่าแล้วเดี๋ยวมื้อนี้วันหยุดอาสุกเฮ็ดงานแทนไปได้สุก
อืมได้ได้
ไปได้เฮ็ดงานแทนน่ะ
ได้มันมียังยากหรอก
บ่มีหยังยาก
อืม
เปิดแชตก่อนเนาะว่าถามอิหยัง <laughs> เปิดแชตก่อนเปิดแชตหลักฐานก่อนว่าทักมาถามอิหยังแหน่เมื่อกี้นี่น่ะปากบอกว่าสบายสบายเนาะได้สบายสบายผ่าน
ได้มันล่ะ
ได้เบิดได้เบิด
เอามาให้มันก็ได้แหละ
<laughs>